สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร คนส่วนมากก็เรียกกันว่าวัดภูเขาทอง โดยทางเข้านะครับจากถนนบริพัตร วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือว่าวัดภูเขาทอง กำลังจะมีการจัดงานใหญ่ นั่นก็คือพิธีห่มผ้าแดง ผู้ที่ต้องการลงชื่อลงบนผ้าแดงนะครับ ก็ให้มาได้ตั้งแต่วันนี้นะ จนไปถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ท่านที่ต้องการจะลงชื่อนะครับ ก็ให้รีบมากันได้เลยนะ ก่อนเลยกำหนดนะครับ ทางวัดให้ร่วมลงชื่อได้ฟรีตั้งแต่ 8 นาฬิกา จนถึง 17 นาฬิกา คือตั้งแต่ช่วงประมาณ 8 โมงเช้านะ จนถึงประมาณ 5 โมงเย็น บริเวณศาลาบำเพ็ญกุศล 2 ใกล้ทางเข้าวัดภูเขาทอง และพิธีห่มผ้าแดงถวายองค์พระเจดีย์บรมบรรพตจะมีในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 เวลาเช้านะครับ ก็คือช่วง 6 โมงเช้า อันเป็นมงคลพิธีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดินเข้ามาจากทางเข้าบริเวณถนนบริพัตร แนะนำการเดินทางสักหน่อยนะครับสำหรับการเดินทาง ถ้าเกิดท่านมาจากฝั่งถนนบริพัตรดูตามแผนที่แล้วกันนะ ในแผนที่ด้านซ้ายนะครับ เส้นสีแดงนะ ผมมาจากเรือด่วนนะครับ ประตูน้ำผ่านฟ้า ก็เดินข้ามคลองมหานาคทางถนนบริพัตรระยะทางก่อนถึงประตูทางเข้าก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ก็เดินเข้าประตูมาแล้วก็เลี้ยวขวาสำหรับด้านขวานะครับ ก็เป็นฝั่งถนนจักรพรรดิพงษ์เราสามารถนั่งรถโดยสารมาได้นะครับ ก็เดินตามเส้นสีเหลืองมานะครับ รถโดยสารก็จะมีสาย 49 สาย 43 สาย 8 สาย 35 สาย 21 สาย 15 สาย 47 สาย 49 ก็มาลงป้ายวัดสระเกศ คลิปนี้ผมก็จะพาดูบรรยากาศที่ประชาชนมาลงชื่อบนผ้าแดงว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผมเดินมาจากถนนบริพัตรนะครับ ก็เลี้ยวขวา เดินอ้อม เจดีย์มานะครับอ้อมมาเรื่อยๆนะ ก็จะไปเจอเองนะครับ เดินตามที่ผมเดินมาแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่อยู่ตรงถนนจักรพรรดิพงษ์เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเดินเข้ามานะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ท่านที่ไม่เข้าใจ ก็จะได้ทราบเส้นทางและ มาได้โดยสะดวก ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นเจดีย์นะ คนไทยขึ้นฟรีนะครับต่างชาติก็จะเสียค่าขึ้น100 บาท ถึงแล้วนะครับ ก็จะเลยจุดที่เป็นทางขึ้นเจดีย์นะครับมานิดหน่อยนะครับจะเห็นแล้วตรงนี้เป็นศาลาบำเพ็ญกุศล2นะครับจุดนี้ละเป็นจุดที่เราจะมาลงชื่อบนผ้าแดงกันนะครับผมดูแล้วแถวยาวมากๆเลยตอนแรกตั้งใจว่าจะมาเขียนชื่อนะครับแต่เห็นคนแล้วผมมาทำคลิปดีกว่าเพราะถ้าผมมายืนรอนะครับก็คงไม่ได้ถ่ายทำคลิปแน่ เดี๋ยวยังไงแล้วถ้ามีโอกาสไว้วันอื่น นะครับแถวยาวมากๆเลย เดี๋ยวผมไปดูนะว่ายาวขนาดไหนนะ ผมเดินตามมาเรื่อยๆนะเนี่ยนะครับแถวก็ยาวมากเลยนะ จะดูว่ายาวไปถึงไหนนะครับ ก็เดินเรียงแถวกันรอบศาลาเลยนะ โอ้ยังไปอีกนะครับยังไปอีก ก็ต้องมีจิตศรัทธาจริงๆนะครับที่ยืนรอตรงนี้ได้นะ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับตรงนี้เพราะว่าคนเยอะ มากๆเลยนะนี่ขนาด แค่นะครับวันที่2ที่3นะ นี่ผมไปนี่เป็นวันที่2นะครับคนยังเยอะขนาดนี้นะยังเหลืออีกตั้งหลายวันนะ ถ้าเกิดใกล้ๆนะครับ วันที่7จะเป็นวันสุดท้ายเนี่ยคนน่าจะเยอะมากเลยนะ
เราไม่ได้ห้ามแต่ว่าให้เขาเผื่อใจไว้ก่อน
ก็วนเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมมาถึงด้านในศาลาแล้ว โอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับด้านใน เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไปที่ผ้าแดงนะครับ มีโต๊ะขวางกั้นอยู่ผมต้องลุยเข้าไป ก็ลุยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงแล้วนะ จุดที่เป็นผ้าแดงนะครับ ผมมองดูแล้วมีอยู่2ผืนนะครับ ซ้ายกับขวาของผม แล้วเวลาเขียนนะครับ เขาจะเขียน ฝั่งละ2ด้านนะ ฝั่งละ2ด้านนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ ก็อาจจะเขียนได้ ด้านหนึ่งก็ประมาณ 3-4 คนนะครับ ไม่เกินนี้ ส่วนด้านไหนเขียนเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้อีกฝั่งนึงเสร็จก่อน ถ้าเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับ เขาจึงจะดึงผ้านะ มันจะม้วนอยู่ด้านในนะครับ ด้านล่างนะ ดึงมาแล้วก็เริ่มเขียนใหม่ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็นานนะกว่าจะได้นะครับ แต่ละคนนะ นี่นะครับ มาดูด้านในเนี่ยจะเป็นม้วนๆแบบนี้นะ ด้านซ้ายคือ เขียนแล้วนะครับ ด้านซ้ายคือเขียนแล้ว ด้านขวา ก็คือต้องม้วนมานะครับ จะเหลือเล็กแล้วนะครับ เหลือเล็กแล้ว เนี่ย ผู้หญิงด้านขวานี่เขาก็รอนะ เพราะว่าด้านนี้มันเต็มแล้วนะครับ เขาจะต้องรอผืนที่ม้วนไปนะครับ ขึ้นมาใหม่ เนี่ยเขารอกันอยู่นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่ยังไม่เสร็จ เนี่ยยืนรอกันเป็นแถวยาวเลยนะครับ จะใช้วิธีไหนนะที่เร็วกว่านี้ นี่นะครับเขาขึ้นไปแล้วนะ เห็นไหมนะครับเขาม้วนไปแล้ว ฝั่งนี้ก็เขียนได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้เขียนได้แล้ว ฝั่งนู้นก็เขียนได้แล้ว ถ้าเสร็จพร้อมกันเนี่ยจะเร็วนะครับ เพราะว่ามันก็จะหมุนไปเลยนะ ถ้าเสร็จไม่พร้อมกันเนี่ยก็ต้องรออีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยผ้าเนี่ยก็จะค่อยหมุนไปเรื่อย นะครับ หมุนจากด้านซ้ายนะครับแล้วขึ้นมา ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะครับ ยังเขียนได้อีกเยอะนะครับ เดี๋ยวพอหมดด้านนอกแล้วกลับเอาด้านในมาเขียนได้อีก นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะเริ่มเขียนนะ ก็เป็นวิธีการเขียนเดี๋ยวผมจะพามาดูทางเข้าอีกจุดหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เดินมาจากถนนบริพัตรนะครับ ฝั่งที่อยู่ใกล้ๆกับคลองมหานาคนะ เดี๋ยวไปดูด้านขวานะครับด้านขวาที่รถเข้ามาได้นะ ด้านขวานี่จะเป็นถนนจักรพรรดิพงษ์นะครับ ตอนนี้ผมไปอยู่ตรงป้ายรถเมล์นะครับถนนจักรพรรดิพงษ์นะ เราก็ลงรถเมล์นะครับป้ายวัดสระเกศเลยนะครับป้ายวัดสระเกศแล้วก็ เดินไปนะครับตรงนี้ประมาณสัก50 เมตรได้นะครับ เดินไปเลยนะ ผ่านโรงเรียนวัดสระเกศนะครับ ก็จะเจอทางเข้าด้านซ้าย นี่ครับมีทางเข้าด้านซ้ายเราเดินไปเลยนะครับเดินไปก็จะเจอเลยนะประมาณ50 เมตรก็จะเจอกับศาลาบำเพ็ญกุศล2นะครับ ก็เข้าไปเขียนผ้าแดงได้ รถส่วนตัวนะครับก็มาเข้าตรงถนนจักรพรรดิพงษ์นะ เข้าไปจอดรถในวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิหารพระอัฏฐารสเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูสักหน่อยหนึ่ง จะอยู่ด้านข้างศาลาบำเพ็ญกุศล2นะครับ ก็มาดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะมีงาน วัดภูเขาทองนะครับในช่วงวันที่8นะ ก็จะยาวไปนะครับถึงวันที่17เลยนะเดือนนี้ละ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นงาน ใหญ่ของทางวัดภูเขาทอง ตรงนี้ก็เป็นหอพระไตรปิฎกนะครับสมัยรัชกาลที่1ยังมีเวลานะครับเขียนชื่อลงบนผ้าแดง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศกันนะครับ การเขียนชื่อลงบนผ้าแดง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ